ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับผมอีกแล้วตอนเช้านะครับ ผมตอนเช้านี่ก็จะพาไปเก็บกับเนาะหมายที่ว่าดักไว้เมื่อคืนนี้ รวมเมื่อคืนนี้ยอดที่ได้ก็อยู่ประมาณ15 ตัว เดี๋ยวดูช่วงเช้านะโอ้โหเมื่อคืนยุงเยอะมากเลยเดี๋ยวไปดูตอนเช้านะครับ ว่าจะได้ขนาดไหนนะ ไปกันเลย ไปลุย ก็ <coughs> จะเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะเพื่อนๆนะ หมอกลงเย็นอากาศกำลังเย็นพอดีครับไม่ดีมากทางพอดีหนาวจัดเลยช่วงเช้าๆเนี่ย ที่นี่ไก่ป่าครับเมื่อคืนนี้ผมไป ลอง ดูหนูครั้งสุดท้ายเสียงไก่ป่าร้องไก่ป่าขันร้อง ไก่ป่าขัน ให้เต็มไปหมด โอ้ผมนี่แบบ ไก่ป่าที่นี่แบบ มาเลยนะ ก็เห็นคนอื่นเขามาดักมาต่อกันอยู่นะเพื่อนผมว่ามันเขาจะไม่เข้าหรอกเพราะว่าเขาคงจะระแวงอะ แต่ตัวเมียเนี่ยเป็นฝูงเลยนะตอนเย็นเนี่ยตรงฟากเนี่ยนะเดี๋ยวฟากนี้เนี่ยแถวเนี้ยเขาจะมากินกันเป็นฝูงเลยไก่ป่านะ เนี่ยแล้วก็ป่าข้าวโพดเนี่ยที่เขาเกี่ยวไปแล้วเนี่ยเขาจะมากินกันเป็นฝูงเลยนะครับ ไก่ป่า เห็นเสียงไก่ป่าอะไรกันนะต่อกันมาดักกันได้ ไม่ได้ว่าส่วนมากจะนานๆได้ครับ เพราะไก่มัน ไปแล้ว ไก่มันแล้ว อ๋อแล้วมันไก่ป่าที่เนี่ย เนี่ยมันก็ไป ทางการมันก็ต่อไป เสียงไก่เหมือนกัน บางทีมันก็หนีฝั่งนี้ก็มาเป็นฝูงเลยนะเพื่อน มันไกลครับเพื่อนๆคงไม่ค่อยเห็นอ่ะไม่ กินเป็นฝูงเลย เดี๋ยว ไปครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับกับช่องอ้ายเสือพาลุยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวดูวันนี้ถ้าได้มากก็คงจะแบ่งไว้ทำกับข้าวบ้างเพราะว่าเพิ่งมีคนเขาสั่งไว้ฮะสั่งหนูไว้ไม่ให้กันน่าเกลียดเพราะว่าเขามาสั่งหลายวันละหลายครั้งละ ก็ต้องแบบให้เขาบ้างเพราะว่าคนอื่นก็ได้หมดละเขาก็อยากกิน ไอ้เราก็โหคนหาเองก็ยังไม่ค่อยได้กินเลย ก็ไม่เป็นไร เราหาแบ่งๆกันไปครับแบบคนเขาก็ไม่มีเวลาเนาะเราก็ เป็นพรานอ่ะพูดว่าเป็นพรานได้ไหมก็คงจะได้อะไรนะ <laughs> สักครู่ อย่างที่บอกครับเนี่ยป่าตรงนี้เนี่ย รอยไก่เพื่อนๆเนี่ยนู่นไก่ป่าเพื่อนๆวิ่งเนี่ยวิ่งแล้วเนี่ยฝูงไก่ป่าทั้งนั้นเลยเพื่อนๆเนี่ยแต่เป็นไก่ป่าตัวเมีย เขาออกมาหากินตอนเช้าๆธรรมดาตอนเย็นนี่จะมาเป็นฝูงเลยนะ แต่ตัวผู้วันนี้ไม่เห็นตัวผู้นู่นนะเพื่อนๆวิ่งอยู่นู่นนะ <laughs> เยอะมากเลยแต่เป็นไก่ป่าตัวเมีย ตามวิถีของเขาเนาะ ก็เป็นสิ่งสวยงามอีกอย่างหนึ่งเนาะถ้าเราไม่คิดอะไรมากมายนะถ้าเราไม่คิดว่าเราจะต้องล่าเข้ามาเพื่อประทังอาหารจนเกินไปเราก็เอาเท่าที่เราแบบประทังชีวิตเอาที่เราพอได้อย่าไปเอาจนแบบว่าหมดศูนย์หมดพันหมดนอหมดแนว อย่างหนูเนี่ยเราเอามาก็ยังว่าแล้วก็เหมือนกันคือชาวนาก็คงจะดีใจหนูก็ไม่รบกวนเขา แต่บางคนโลกสวยก็บอกว่าโอ้โห หนูมันก็สัตว์มีชีวิตเหมือนกันนะทำไมต้องเลือกด้วยว่าเป็นหนูสัตว์หมูหนูวัวควายทำไมหนูต้องฆ่าให้หมดแล้วทำไมวัวควาย ถึงต้องเอาไว้อะไรเงี้ยทำไมต้องแบ่งแยกก็ยังว่าแหละคนเราคิดอะไรไม่เหมือนกัน โลกสวยกับโลกไม่สวยก็ยังว่าเนาะ โอเคครับเดี๋ยว ไปเก็บกลับก่อนครับ เพื่อนๆครับ ผมก็มาเจอของดีอีกอย่างแล้วนะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นร่องรอยตรงนี้ไหมครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นร่องรอยไหม เพื่อนๆคิดว่าแล้วก็ร่องรอยนี้ นี่เพื่อนๆแล้วก็ไปนี่ เพื่อนๆบางคนบอกว่าเป็นรอยทางหนูใช่ครับแต่เป็นทางหนูที่พังพรวิ่งร่วมด้วยครับนี่ พังพรเป็นพังพรแดงตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับใช้ร่วมด้วยนี่ครับ นี่ทำมาดักนี่ไม่พลาดนะครับเนี่ย แต่ผมไม่มีกับไม่มีอุปกรณ์เลยที่จะมาเอาเขาได้เลย <laughs> เดี๋ยว เจอกันแน่ฮะ รอยเขาวิ่งเลาะข้างหน้าไปเนี่ยครับตามกันไปเนี่ย นี่ครับ โอ้สักครู่อย่าไปดูกลับกันก่อน แล้วเพื่อนๆนี่ก็เป็นอีกร่องรอยหนึ่งนะนี่เห็นไหมเห็นรอยอะไรขุดไหมเพื่อนๆนี่รอยทั้งพังนี่รอยพังพรนะเพื่อนๆรอยหมาจอกมั่งพังพรมั่ง ขุดกินหนูลิง นี่เพื่อนๆนะถ้าว่ารู้ได้ไงว่าเป็นพังพรเดี๋ยวผมจะพาอะไรมาดูเลยนะครับ รอยเขาจะวิ่งผ่าตามช่องตามอะไรไปอย่างนี้ฮะเพื่อนๆตามร่องมีท่อระบายตรงระบายน้ำเนี่ย ตามนาเนี่ย เขาจะวิ่งตามช่องนี่แหละ พวกพังพรเนี่ยเขาจะวิ่งตามรอยรถรอยร่องน้ำรอยอะไรเขาจะไม่ค่อยวิ่งไปทางอื่นเท่าไหร่ พังพรแดงนะ นี่ รอยเข้ามานี่ รอยเข้ามานี่เพื่อน ถ้าเป็นพรานนะเขาจะรู้กันว่า ลักษณะเขาจะวิ่งยังไงไปยังไงนะ มานี่เพื่อนๆเห็นไหม เห็นท่อนี่ไหมครับเพื่อนๆน่ะเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ฮะขี้เขาฮะแต่เขาก็ผ่านนะเนี่ยคือขี้ของพรนะของพรหมอกของพรแดง นี่ครับ ท่อเส้นนี้ที่เขาใช้วิ่งผ่านนะหรือบางทีก็วิ่งใช้มาพักอาศัย ไม่รู้มันโผล่ไปยังไงเพื่อนๆมองไม่เห็นออกไปนู่น นะฮะเนี่ยดักไว้ปุ๊บได้แน่ได้ตัวแน่แต่จะไม่รู้กี่วันไหนเขาจะวิ่งมานะ คือเราต้องมาดูไปเรื่อยๆนี่เพื่อนๆนี่รอยเขาอุ่นมั่งรอยเขาวิ่งออกมานี่พังพร มีพวกดักเหมือนกันลักษณะเหมือนพวกจะมาดักพังพรนะ แต่ไม่รู้ได้ตัวไปหรือยัง พังพรเยอะครับ หมานไขหมานมัน โอ้ เสียไก่ป่าให้เจ้าเลย เดี๋ยวเข้าไป ข้ามไปทางนี้ก่อนไปดูหนูเราทางนี้ก่อนแล้วก็กลับมาเก็บด้านหลังตรงนี้นะครับ สักครู่ นี่อีกที่หนึ่งครับที่ว่าพังพรมันมาในท่อนี้นะเห็นไหมเพื่อนเห็นรอยหญ้าไหม รอยหญ้าลาบๆลมๆไม่ลอยไปงั้นน่ะนั่นน่ะสังเกตดีๆนะรอยพังพรมันวิ่งนะเพื่อนๆนะแล้วเข้าท่อนู้น บางทีก็วิ่งตามเหมือนนี่เพื่อนเข้าไปนี่ ไปนี่ โอ้ เอาละถึงเวลาแล้วที่เราจะข้ามไป ทางนู้นละ มาดูกันนะ นี่ก็เป็นเขื่อนเสียงไก่ป่าขันเต็มเลย ปลาโอ้ปลามีนี่หว่า ปลาเพื่อนๆหน้าเพื่อนหน้าฝาย มาดูนี่กัน โอ้มาดักนกทำที่ดักนกนี่รอยไก่ป่าทั้งนั้นเลยเพื่อนๆเนี่ยเขี่ยไก่ป่าทั้งนั้นนะครับ โอ้ ป่า โอ้มาวิดป่าดีกว่ามั้ง โอ้ เฮ้ย กับเสียวๆเสียวๆจะเสียวๆหน่อยโอ้เพื่อนๆมีปลาด้วยครับ นู่นโอ้น้ำมาวานแห่จัง เฮ้ย โอ้โห มาแล้วฮะ มีรอยไก่ป่าทั้งนั้นนะเพื่อนๆรอยพวกหาปลาวิดปลา เอ๊ผมว่าหนูมันน่าจะมีนะครับเพื่อนๆตรงนี้ เนี่ยป่าเนี่ย เงียบผมว่าน่าจะมีหนูนะเพื่อนๆ เอ๊ เดี๋ยวสักครู่ครับ รอยไก่ป่าเพียบเลยครับ รอยไก่ป่าทั้งนั้นเลยเพื่อนๆเนี่ยเขี่ย เดี๋ยวนะเพื่อนนะสักครู่นะครับ เอาครับเพื่อนเดี๋ยวมาดูกับกงกันนะ <laughs> กับกงยังไม่เคยทำงานสักครั้งเลยเพื่อนๆเหี่ยวเหมือนเดิมหรือเปล่า มาดูกันเหี่ยวเหมือนเดิม เพิ่มเติมด้วยความ อุบาทเอ้ย มันเอาออกไปกินได้ไงวะ เหี่ยวครับ อะไรวะ หนูที่นี่ดูเหมือนแบบ ไม่ใช่น้อยนะ อะไรอ่ะ ไปต่อเลยครับ ดูกันต่อไปเลยเพื่อนๆ ทำไมหลักอยู่แค่นี้มันธรรมดามันต้องมากกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ดูคันต่อไปเลยนะครับ หนูใหญ่เพียบเลยสงสัยเขาจะเอาไปหมดแล้วเพื่อน เมื่อคืนนี้ได้แค่2แต้มแล้วก็รอยหลุดไปมั่ง นี่คือไม่กระดุกกระดิกเลย สักครู่นะครับ อ๋อส่วนคันนี้จะลั่นพลาดครับสงสัยจะเป็นหนูหลิง หนูหลิงจะทิ้งหน่อย แต่ดูดิเพื่อนๆมันไม่น่าจะเป็นหนูหลิงได้รอยกัดให้อะไรเต็มเลยให้แหวะเลยแสดงว่าพวกซัดไปหมดแล้ว เนี่ย เจ็บปวดรวดร้าวสักครู่ครับ